ทำไม Introvert ชอบอยู่คนเดียว คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงเลือกอยู่คนเดียว ทั้งที่โลกนี้เต็มไปด้วยเสียงและผู้คน หลายคนเรียกคนแบบนี้ว่า Introvert บางคนมองว่า เก็บตัว ขี้อาย ไม่กล้าเข้าสังคม แต่ความจริงลึกซึ้งกว่านั้นมาก Introvert ไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเกลียดใคร Introvert ไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเหงา Introvert ไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะไม่กล้าเข้าสังคม แต่ Introvert ชอบอยู่คนเดียว เพราะพลังที่แท้จริงของพวกเขา เกิดขึ้นในความเงียบ Introvert ไม่ได้เกลียดผู้คน ไม่ได้ต่อต้านสังคม พวกเขาแค่มีวิธีใช้พลังงาน และฟื้นฟูพลังงานที่แตกต่างจาก Extrovert สำหรับ Extrovert การเข้าสังคม การได้เจอผู้คน คือการเติมพลัง แต่สำหรับ Introvert ทุกบทสนทนา ทุกงานเลี้ยง ทุกการพบปะ คือการใช้พลัง ลองนึกภาพง่ายๆ Extrovert เหมือนมือถือที่ชาร์จแบตด้วยปลั๊กไฟจากภายนอก Introvert เหมือนมือถือที่ต้องถอดปลั๊กออกแล้วชาร์จตัวเองด้วยความเงียบ คน Introvert ใช้การอยู่ลำพัง เป็นพื้นที่รีชาร์จ เหมือนมือถือที่ต้องชาร์จแบต ทุกครั้งที่อยู่ในงานเลี้ยง ในสังคมใหญ่ ๆ พลังงานของพวกเขาจะถูกใช้ไปทีละน้อย แต่เมื่อได้กลับมาอยู่คนเดียว ได้ฟังเสียงในใจ ได้คิดลึก พวกเขากลับมามีพลังอีกครั้ง นี่คือข้อแตกต่างที่หลายคนเข้าใจผิด ในความเงียบ Introvert ไม่ได้ว่างเปล่า แต่สมองของเขาเต็มไปด้วยการพิเคราะห์ การไตร่ตรอง พวกเขาเป็นนักคิด นักวางกลยุทธ์ และมักเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม การคิดลึกจึงเป็นจุดแข็งของ Introvert บิล เกตส์คือหนึ่งในนั้น เขามีช่วงเวลา Think Week ที่เขาจะเก็บตัวอยู่ในกระท่อมเล็กๆ อ่านหนังสือ เขียนบันทึก และนั่นคือช่วงเวลาที่ Microsoft ได้แนวคิดใหม่ๆ ที่เปลี่ยนโลก Introvert ไม่ได้เก่งแค่คิดลึก แต่ยังสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ เจ เค. Rowling เขียน Harry Potter ตอนนั่งอยู่ในคาเฟ่เล็กๆ แต่สิ่งที่ทำให้เธอสร้างโลกเวทมนต์ได้ คือช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวกับความคิดและจินตนาการ ลีโอนาร์โด ดาวินชี ก็เป็นอีกตัวอย่าง แม้เขาจะอยู่ในยุคเรเนซองส์ที่เต็มไปด้วยงานเลี้ยงและสังคม แต่เวลาที่เขาใช้เก็บตัว คือช่วงเวลาที่เขาออกแบบสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคที่ล่วงหน้าไปหลายร้อยปี และนี่คือความคิดสร้างสรรค์ที่เบ่งบานในความเงียบ แล้วทำไม คน Introvert มักประสบความสำเร็จ เพราะการอยู่คนเดียว เปิดพื้นที่ให้กับการคิด เปิดพื้นที่ให้กับการเรียนรู้ และเปิดพื้นที่ให้การวางแผนในระยะยาว สตีฟ จ็อบส์ มักใช้เวลาเดินเงียบๆคนเดียว เพื่อคิดเพื่อหาคำตอบ และเขาเคยบอกว่า ความคิดยิ่งใหญ่มักเกิดขึ้น ตอนที่เราอยู่กับตัวเอง เรามักเห็นแต่คนพูดเก่ง คนเข้าสังคมเก่ง แต่คนเก็บตัวก็สร้างอิทธิพลต่อโลกอย่างมหาศาล บารักโอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ แม้ต้องพูดต่อหน้าคนนับล้าน แต่เขาก็เคยยอมรับว่าเป็น introvert ที่ต้องการเวลาอยู่เงียบๆเพื่อฟื้นพลัง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook ก็เป็น introvert ที่ชัดเจน ไม่ชอบออกงานหรูหรา แต่ใช้เวลาคิดลึกๆ จนสร้างโซเชียลมีเดียที่เปลี่ยนโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนาน ใช้เวลาอ่านวันละหลายชั่วโมง อยู่กับหนังสือมากกว่าผู้คน เขาเคยบอกว่า การลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในความรู้ของตัวเอง ดังนั้น การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการหนีโลก แต่มันคือการกลับบ้านในใจตัวเอง ในช่วงเวลาเงียบสงัด Introvert ได้พลัง ได้ฟังเสียงหัวใจ และได้มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น อย่าคิดว่า Introvert ไม่ชอบผู้คน พวกเขาแค่ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่า Introvert เลือกเพื่อนน้อย แต่จริงใจ พวกเขาเลือกความสัมพันธ์เชิงลึกมากกว่าความสัมพันธ์แบบผิวเผิน มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์ ที่บอกว่าคนที่ชอบอยู่คนเดียว มักมีความสัมพันธ์คุณภาพสูงกว่า และมีความพึงพอใจในชีวิตมากกว่า แม้จำนวนเพื่อนจะน้อยก็ตาม เสน่ห์ของการอยู่คนเดียว คือความลึกลับ คือการเก็บพลังไว้ ใช้เฉพาะเวลาที่สำคัญจริง ๆ คนเงียบไม่ได้พูดเยอะทุกวัน แต่เมื่อเขาพูด ทุกคำมีความหมาย นี่แหละคือเสน่ห์ที่โลกภายนอกไม่ค่อยเข้าใจ Introvert ไม่ต้องตะโกนเพื่อให้ใครฟัง แต่ใช้ความเงียบเพื่อให้ใครๆ อยากฟัง สิ่งที่เราควรเรียนรู้จาก Introvert คือ หนึ่ง. การให้คุณค่ากับเวลาเงียบๆ มันช่วยให้เราคิดได้ชัดเจน สอง. การเลือกความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่จำนวน สาม. การใช้ความเงียบสร้างผลงาน หลายสิ่งยิ่งใหญ่ของโลกเกิดจากการอยู่คนเดียว ถึงตอนนี้คุณคงได้คำตอบแล้วว่าทำไม Introvert ชอบอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบนั้น เขาเจอตัวตนที่แท้จริง เขาพบพลัง ความคิดสร้างสรรค์ และความเข้มแข็งที่เสียงดังภายนอกโลกไม่สามารถมอบให้ได้ ดังนั้น ครั้งต่อไป ที่คุณเห็นใครสักคนเลือกนั่งเงียบๆคนเดียว อย่าเพิ่งตัดสินว่าเหงา ความจริงคือ พวกเขากำลังใช้ความเงียบ สร้างพลังที่เปลี่ยนโลกได้ และนี่แหละครับคำตอบที่แท้จริงของคำถาม ว่าทำไม Introvert ชอบอยู่คนเดียว ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ชีวิตดีเริ่มที่เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ